เอาแล้วทนายเดชาเผยฮีโร่ในโลกออนไลน์คดีแตงโมจะถูกดำเนินคดีกรกฎาคมนี้ จากกรณีความวุ่นวายของกลุ่มผู้หวังดีเขาช่วยทำคดีดาราสาวแตงโมนิดาโดยล่าสุดกลุ่มสสเต้มงคลกิจที่ยื่นมือเข้ามาช่วยได้ประกาศ move on หลังจากนายอัจฉริยะได้ยื่นฟ้องคดีฆาตกรรมแต่เกิดความเห็นต่างกันนั้นล่าสุดทนายเดชาได้โพสต์ข้อความว่ามหกรรมการฟ้องกลับกำลังจะเริ่มขึ้นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้แจ้งกับผมว่าในเดือนกรกฎาคม 2565 ฮีโร่ในโลกออนไลน์คดีแตงโมและผู้เกี่ยวข้องจะถูกดำเนินคดีทั้งแจ้งความแล้วฟ้องคดีอาญาหลายคดีโลกเสมือนจริงในมือถือกับชีวิตจริงมันต่างกันโดยสิ้นเชิงขอขอบคุณข้อมูลจากสยามรัฐขอบคุณค่ะ